ครับ สวัสดีครับ ผมก็มาเจอผม ไอ ซี ยู เช่นเคยนะครับ วันนี้ก็มาเจอในเกม MADE Man part ที่เท่าไหร่ part ที่แปดนะครับ ก็ครั้งที่แล้วก็ยกพวกไปถล่มเพื่อนก็ตายไปนะครับ ก็มาต่อกัน part นี้หวังว่าจะไม่ตายและผ่านไปด้วยดี ก็เข้ามาเก็บ item เช่นเคยนะครับ
The old Don's office was just off one of the walkways above. I knew this is where he was going to make his last stand. This was where his guys would be waiting for me.
เรียบร้อยไปนะครับ สามคน ตรงไหนอีกครับ ตรงไหน ตรงไหน นั่นไง เก็บเลือดแล้วนะครับ ไป ไป ไปตกมาจากไหนวะ เฮ้ย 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 ซิกแซก ซิกแซก ตะแก ตะแก จะเอ ตรงนั้นด้วย เรียบร้อยครับ เรียบร้อย น่าจะเคลียร์ไปแล้วนะครับนะ เฮ้ย นี่ ซุ่มเหรอ ยิง ยิงแม่งเลย เชี่ยแหละ ลุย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  ทางเนี้ย ปิดตันนี่หว่า เชยเชยเชย ไหนวะอ๋ออยู่ตรงตรงนั้นแหละ ในเกราะแล้ว มาจากไหนอีกวะ ไหนวะ ไอ้เชี่ย เฮ้ยเกือบตายอ่ะเกือบตายอ่ะ ยังไงครับยังไง เชี่ยแล้วไง เฮ้ยเจอพยาบาลอ่ะ ข้างล่างมีพยาบาล เก็บเก็บ นี่ เสื้อเกราะด้วย ลุยครับลุยต่อกันเลย นี่มีพยาบาลดิเชี่ยไอ้ห่าเอ้ย เก็บถึงยิงกูเลย มาจากไหนวะ ห้องนี้เลย เฮ้ยมันหนีไปไหนวะ ทำประตู ทำประตู ประตูไหนวะ ประตูนี้เปล่า มีโซฟา นี่ไง ผ่านโซฟาด้วย โซฟา นี่ เฮ้ย กูถือปืนยาวไม่ใช่ปืนสั้นแม่งอะไรวะ
What's gotta be has gotta be.
นี่ เราล้อมพวกแกไว้หมดแล้ว
Taught me the importance of tradition.
ตอนนี้นะ มึง มึงไม่มีโอกาสรอดอ่ะ มึงไม่ต้องมาพูดอะไรกับกูเลย
The way I came in,
จัดการแน่ จัดการแน่มึง
not unless you flew in through the window.
เอ็กช็อตเลย เดี๋ยว เอ็กช็อต โอ้โห นั่น ไม่ต้องลงมือครับ ครับสำหรับ part ที่แปด ผมก็เล่นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ขอรับภารกิจใหม่ก็แล้วกันนะครับ ไว้เจอกันที่ part ต่อไปก็แล้วกันนะครับ ขอบคุณครับผม